แนวทางฮานอยครับผม ประจำวันที่ สิบเอ็ด นะครับผมพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ เมื่อวานเข้ารอบ วี ไอ พี ครับผม แปดแปด ครับผมสายรูดเฮสามเด้งครับผม เมื่อวานเข้ารอบ วี ไอ พี แปดแปด นะครับผมสายรูดเฮสามเด้งครับสำหรับวันนี้ติดตามรับชมในคลิปได้ครับผมคำเตือนคลิปนี้เป็นเพียงการคิดคำนวณตัวเลขตามสูตรที่มีเท่านั้น อาจจะตรงหรือไม่ตรงกับตัวเลขอะไรก็ตาม ทั้งนี้และทั้งนั้นเราจะไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิดสวัสดีครับ สวัสดีผู้รับชม YouTube ช่องอาจารย์เย่ทุกท่านนะครับผม สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับผม แล้วก็สวัสดีผู้รับชมใหม่ทุกท่านด้วยนะครับผม เข้ามารับฟังรับชมกันแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผม เข้ามาแล้วรบกวนกดไลค์กดแชร์ครับผม สำหรับผู้รับชมใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของอาจารย์เย่ครับผมสำหรับท่านไหนที่โฆษณาขึ้นนะครับผม สำหรับท่านไหนที่โฆษณาขึ้นก็รบกวนรับชมโฆษณาให้จบนะครับผม สำหรับท่านไหนที่โฆษณาขึ้นก็รบกวนรบกวนรับชมโฆษณาให้จบครับผม เพียงแค่เท่านี้ก็เป็นการส่งกำลังใจให้กับอาจารย์เย่อีกหนึ่งทางแล้วนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปแนวทางฮานอยครับผมก่อนอื่นเลยเราก็มาสรุปผลของเมื่อวานกันนะครับผม สำหรับผลของเมื่อวานครับผมนอยรวมครับ เฉพาะกิจ สี่โมงครึ่งพิเศษ ห้าโมงครึ่งปกติ หกโมงครึ่งแล้วก็ วี ไอ พี ทุ่มครึ่งนะครับผม ประจำวันที่ สิบ พฤศจิกายนครับผม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ เมื่อวานแอดให้เด่นเก้ารองแปดครับผม สามตัว หกเก้า หกเก้าสี่ ครับผมกับ เจ็ดแปดสอง นะครับสองตัว เก้าสี่ เก้าหก เก้าแปด แปดสอง แปดเจ็ด แปดแปด ครับผม ตัวกัน หกสี่ เจ็ดสอง แล้วก็ เจ็ดเจ็ด ครับผม ผลปรากฏว่าเฉพาะกิจครับผม สี่โมงครึ่งออก หกแปดห้า กับ หกแปดห้า กับ สามสี่ ครับผม ก็ได้วิ่งลูกแปดนะครับผม วิ่งลูกแปดบนครับ พิเศษ ห้าโมงครึ่งครับผม ห้าสองห้า กับ สามสี่ ก็หลุดไปครับผม รอบนี้ ปกติครับผมหกโมงครึ่งนะครับ หนึ่งหกเจ็ด กับ สองสอง ก็หลุดไปครับผม รอบสุดท้าย วี ไอ พี ครับผมทุ่มครึ่งนะครับศูนย์เก้าสองกับแปดแปดก็ได้วิ่งรูดเก้ากับวิ่งรูดแปดล่างบนนะครับผมแล้วก็ได้ที่ตัวเจาะแปดแปดนะครับผม ได้ตัวเจาะแปดแปดครับผมสองตัวล่างครับ สรุปได้วิ่งรูดสามเด้งครับผมได้วิ่งรูดสามเด้งแล้วก็ได้ตัวเจาะสองตัวล่าง วี ไอ พี นะครับผมแปดแปดครับ ก็ขอแสดงความดีใจกับผู้โชคดีด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ครับผมสำหรับวันนี้ครับ น้อยรวมครับผมเฉพาะกิจสี่โมงครึ่งพิเศษห้าโมงครึ่งปกติหกโมงครึ่งแล้วก็ วี ไอ พี ทุ่มครึ่งนะครับผม ประจำวันที่สิบเอ็ดครับผมสิบเอ็ดเดือนสิบเอ็ดนะครับผมพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับผม สำหรับวันนี้ครับผมแนวทางฮานอยนะครับผมตามสูตรที่เรามี วันนี้ได้เด่นสี่ครับผม เด่นสี่รองเป็นสองนะครับ เด่นสี่รองสองครับผม เด่นสามตัว แปดสี่สามครับผม เด่นสามตัวแปดสี่สามนะครับส่วนรองสามตัววันนี้ได้สี่สองเก้าครับผม ไปก็จะเป็นสองตัวเด่นสองตัวรองแล้วก็สองตัวกันนะครับผมเราก็จะเอาแปดสี่สามครับผมสามตัวเด่นครับกับสี่สองเก้าครับผมสามตัวรองนะครับผมมาตัดครับผม ตัดหน้าตัดหลังให้เป็นสองตัวเด่นสองตัวรองแล้วก็สองตัวกันนะครับผม สำหรับท่านไหนที่ตัดได้ตัดเป็นก็ตัดได้เลยนะครับผมท่านไหนไม่สะดวกครับแอดมินก็ขออนุญาตตัดให้ครับผม เด่นสี่รองสองครับผมเด่นสามตัวแปดสี่สามกับรองสามตัวสี่สองเก้านะครับผม จะตัดสองตัวเด่นได้เด่นรองรวมกันเป็นสี่สองครับผม เด่นสี่รองสองนะครับเด่นรองรวมกันเป็นสี่สองครับผม สี่สามครับ สี่สองก็จะแปลงเป็นสี่สี่ด้วยนะครับผมสี่สองตัว สี่แปดครับ สุดท้ายเลยสี่เก้าครับผมวันนี้ชุดเด่นเยอะหน่อยนะครับผม ส่วนสองตัวรองวันนี้ครับผมก็จะเหลือสองเก้าตัวเดียวเลย สองตัวรองก็จะเหลือสองเก้าตัวเดียวนะครับผมเพราะว่าสองสี่ก็จะไปติดอยู่ที่ชุดเด่นแล้วครับผมแล้วก็สี่เก้าก็จะไปติดอยู่ที่ชุดเด่นแล้วครับผม ชุดรองก็จะเหลือแค่สองเก้าตัวเดียวครับผม ส่วนตัวกันนะครับผมตัวกันวันนี้ตัวกันจากชุดเด่นก็จะเป็นแปดสามครับผม ตัวกันจากชุดเด่นนะครับผมแปดสามแล้วก็ชุดรองมีสองเก้าครับผมก็จะแปลงเป็นเก้าเก้าด้วยนะครับผม วันนี้ก็จะได้ตัวเลขประมาณนี้นะครับผม วันนี้ก็จะได้ตัวเลขประมาณนี้ครับผมขอย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมสำหรับวันนี้ครับน้อยรวมครับผมเฉพาะกิจสี่โมงครึ่งพิเศษห้าโมงครึ่งปกติหกโมงครึ่งแล้วก็ วี ไอ พี ทุ่มครึ่งนะครับผม ประจำวันที่สิบเอ็ดพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับ วันนี้ได้เด่นสี่รองสองครับผม เด่นสามตัวแปดสี่สามรองสามตัวสี่สองเก้าครับผม เด่นสี่รองสองนะครับผมเด่นสามตัวแปดสี่สามรองสามตัวสี่สองเก้าครับผม เด่นสองตัวครับผมสี่สองสี่สามสี่สี่สี่แปดสี่เก้า รองสองตัวสองเก้าตัวกันเป็นแปดสามกับเก้าเก้าครับผม อีกครั้งหนึ่งนะครับผมเด่นสองตัวครับสี่สองสี่สามสี่สี่สี่แปดสี่เก้ารองสองตัวสองเก้าตัวกันเป็นแปดสามกับเก้าเก้าครับผม อย่าลืมกลับเลขกันด้วยนะครับผมอย่าลืมกลับเลขกันด้วยนะครับ สำหรับท่านไหนที่ชอบวิ่งชอบรูดครับผมเด่นสี่รองสองนะครับผม สำหรับท่านไหนที่ชอบวิ่งชอบรูดครับเด่นสี่รองสองก็นำไปใช้ได้เลยครับผม สำหรับตัวเน้นวันนี้ครับผมสำหรับตัวเน้นวันนี้แอดก็จะขอเน้นไปที่สี่สามครับผม ตัวเน้นวันนี้สี่สามกับสองเก้านะครับผม สำหรับตัวเน้นวันนี้ครับผมสี่สามกับสองเก้านะครับผม คลิปนี้ก็เป็นเพียงแค่คลิปแนวทางเท่านั้นนะครับผมเป็นเพียงแค่คลิปแนวทางเท่านั้นนะครับตัวเลขอาจจะมีเข้ามีหลุดบ้างยังไงก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับผม สำหรับท่านไหนที่ถูกอกถูกใจก็รบกวนกดไลค์กดแชร์ครับผม ถูกอกถูกใจรบกวนกดไลค์กดแชร์นะครับผมสำหรับผู้รับชมใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับผม เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของอาจารย์เย่ครับผมอาจารย์เย่ก็จะมีคลิปแนวทางลงกันทุกวันนะครับผม สำหรับคลิปแนวทางฮานอยในวันนี้ก็ต้องขอจบลงเพียงเท่านี้ครับผม แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับผมสวัสดีครับ